ขอผ้าเขา
โทนขอโชคขอลาบหน่อยเร็ว
แล้วก็ ทำผ่านตู้ค่ะ ให้ผูกซะ
โทน
เขาก็ไปผูก ยังไม่ทันผูกเลย
โทน
วีดเลย ร้องวีดโอ้โหแล้วเราก็วิ่งมาประคอง กลัวหัวจะฟาดไปเสาป่า เนี่ยเสาต้นนี้นะ
ส่องดูตัวเลขที่หลังเจ้าโทนก็ได้นะคะคุณผู้ชม
แล้วก็แผ่มาอย่างนี้ นาน
โทน
ดับก็ลุกมาตับกันหาย
โทนจ๋า
เขาวางตรงเย็น
ไปไหน ไปไหน
ตาม
ไปไหน
แล้วก็แผ่
ไปไหน
ตับต้องนะ
ไปไหน
ทีนี้ผมก็แผ่ เรายังไม่ทันถึงตัวดีเลย
ตรงนี้เหรอตรงนี้มีตัวเลขเหรอ
ผมแผ่อย่างเงี้ย
มีไหม
เราก็ถึงตัวก็ดึงในนี่ลง เพื่อโอ้โหยังก็อาบน้ำ แล้วพี่คนรวยก็เลยถามเนี่ยต้องเอาอะไรไหมต้องการอะไรไหม
ดูนะคะเมื่อกี้เจ้าโทนข่วนตรงนี้นะคะ
สายหน้าโอ้โหผูกอกเลย
ดีใจดีใจที่มา
ดีบอกดีใจที่มาครั้งแรก
ครั้งแรกเลย
แล้วก็เลขอะไรก็ แล้วก็ไอ้แมวตัวนี้ก็ล้วงให้ตำรวจนครปฐมอีก แก้ว
51
พี่หญิง
ตรงที่เจ้าทวนข่วนเมื่อกี้นะคะตรงจุดนี้
แล้วมา ไอ้เจ้าโทน
ก็ส่วนมากถ้าเจ้าโทนข่วนตรงไหนตรงนั้นก็จะมีตัวเลขนะคะ
ที่สองนี่คนผู้หญิงอยุธยาก็แฟนเราอะคนนั้นรถเก่งอะ
แต่ตรงจุดนี้แอดมองเห็นเป็นเลข 51 นะคะ
แล้วก็อีสี่สี่ข้างบนน่ะ
คุณผู้ชมทางบ้านเห็นแตกต่างกันอย่างไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ
สองก็สี่
51หรือจะเป็น57ก็ได้นะคะ
ก็อีสี่สองน่ะยังสามทอดอยู่
ก็นะครับผู้ชม สังเกตเจ้าโทนไปด้วยกันนะครับ ตอนนี้นะครับเริ่มจะสนใจ เหมือนว่าจะเดิน หันหน้าไปทางรถกระบะนะครับ ดูนะครับเขาเดินไปเองนะครับตอนนี้เขาเลือกที่จะเดินไปหารถกระบะนะครับซึ่งในวันนี้นะครับบริเวณเจ้าโทนอยู่นะฮะก็จอด มีรถจอดอยู่ทั้งหมด2คันนะครับเป็นรถเก๋งคันหนึ่งนะฮะแล้วก็มีรถกระบะคันนี้ครับ ดูเหมือนว่าเจ้าโทนจะเลือกไปที่รถกระบะนะครับ คุณผู้ชมลองสังเกตไปด้วยกันนะฮะ เลขนี้นะครับถ้าเจ้าโทนเดินไปแบบ เดินไปหาเองนะครับผู้ชมตัวเลข งวดนี้นะครับอาจจะมีลุ้นนะครับจะเป็นหมายเลขอะไรก็มาติดตามรับชมไปด้วยกันนะครับ ผู้ชมก็ตอนนี้นะครับสังเกตภาพเจ้าโทนไปด้วยกันครับ ดูก่อนนะครับว่าเขาจะทำอะไรต่อไปนะ เดินไปช่วงข้างหลังนะครับเดินไปช่วงท้ายรถครับ ไปอยู่ตรงช่วงอะไหล่นะครับยางล้ออะไหล่นะ ถ้าเจ้าโทนขึ้นคันไหนนะครับเช่นไปนอนบนยางอะไหล่นะครับเลขนี้ก็มักจะมานะครับ ชมลองสังเกตนะครับตอนนี้เขาไปนั่งอยู่ท้ายรถนะครับ ก็ขอบอกก่อนเลยนะครับว่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมไม่ได้เดินทางไปถ่ายเองนะครับก็มีทีมงานที่จังหวัดอ่างทองนะครับส่งภาพ มาให้นะครับเพื่อที่จะเป็นแนวทางให้คุณผู้ชมที่ยังเป็น FC ของแมวดำนำโชค นะครับแมวเจ้าโทนนะครับก็จะนำตัวเลข มาแบ่งปันนะครับในงวดประจำวันที่16กรกฎาคม2564ครับ
เดี๋ยวกูกินไอ้แดงๆออกให้หมดกินข้าว ไม่อะแดงไม่ดี
ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมก็มาเฝ้าดูพฤติกรรมเจ้าโทนไปด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ครับงวดประจำวันที่16กรกฎาคม2564ตอนนี้เจ้าโทนนะครับเลือกที่จะนั่ง บน ช่วงท้ายรถนะครับ ก็สมาชิกท่านใดนะครับที่ยังอยากจะติดตามตัวเลขจาก แมวเจ้าโทนนะครับคลิปนี้ผมก็นำมาฝากเพื่อเป็นแนวทางนะครับในงวดประจำวันที่16กรกฎาคม2564ครับ สำหรับเจ้าโทนนะครับทำไมถึง โด่งดังนะครับเพราะว่าช่วงแรกๆนะครับที่ เขาได้ขึ้นรถคันไหนก็จะออกคันนั้นเป็นประจำนะครับผมเคยนำเสนอไป ก็เข้ามา5งวดติดๆนะครับแล้วก็มาเว้นช่วง เข้างวดเว้นงวดเข้างวดเว้นงวดนะครับแต่2งวดที่ผ่านมาตัวเลขที่ผมนำเสนอไปก็ถือว่า พลาดไปนะครับแต่ในคลิปนี้นะครับดูเหมือนว่าจะเป็นคลิปเด็ดนะครับของงวด นี้เลยนะครับสำหรับงวดประจำวันที่16กรกฎาคม2564เจ้าโทนนะครับเดินไปแล้วก็ไปนั่งนิ่งเลยนะนั่งนิ่งอยู่ที่ ช่วงท้ายรถกระบะนะครับ เดี๋ยวเรารอดูพฤติกรรมเจ้าโทนไปเรื่อยๆนะครับ คุณผู้ชมครับดูเหมือนเขาจะขึ้นไปข้างบนนะ ผมน่านะครับขึ้นไปจริงๆครับดูเหมือนว่าเขาจะขึ้นไปบนยางอะไหล่เลยนะครับ โอเคนะครับทะเบียนนี้อาจจะมาก็เป็นได้นะครับสำหรับงวดประจำวันที่16กรกฎาคม2564นะครับดูนะครับเขาหายขึ้นไปบนยางอะไหล่เลยนะครับ ดูเหมือนนะครับลงมาแล้วนะครับก็ ถือว่าเป็นช็อตเด็ดนะครับในวันนี้เจ้าโทนเลือกที่จะขึ้นไปบนยางอะไหล่นะครับสำหรับ รถกระบะคันนี้นะครับนำเสนอเป็นงวดประจำวันที่16กรกฎาคม2564ผมว่านะครับตัวเลขนี้อาจจะมีลุ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะนำเสนอนะครับสำหรับเลขทะเบียนที่เจ้าโทนเลือกให้ในวันนี้นะครับเพื่อเป็นแนวทางให้ FC ทางบ้านนะครับ ที่ยังเป็น FC ของเจ้าโทนอยู่ครับ ก็ขอให้โชคเสร็จเขาก็เดินไปเข้าป่านะครับก็ตัวเลขนะครับที่ นำมาแบ่งปันคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับสำหรับตัวเลขที่แมวเจ้าโทนเลือกให้ครับ งวดประจำวันที่16กรกฎาคม2564ตัวเลขที่นำมาแบ่งปันนะครับก็เป็นหมายเลข ตามนี้นะครับก็ถือว่าเป็นช็อตเด็ดนะครับวันนี้ขึ้นไปบนยางอะไหล่แบบชัดเจนเลยครับ สำหรับหมายเลขนะครับก็เป็นหมายเลข9058นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยงาม เลยทีเดียวนะครับสำหรับ9058นะครับจับคู่ได้ก็มี90 95 98 05 08แล้วก็58นะครับ หรือว่าคุณผู้ชมจะกระดกหัว9เป็น6ก็ลองกลับหัวดูได้นะครับเพราะว่า6กับ9มันชอบกระดก หัวมากเลยนะครับหรือว่าคุณผู้ชมนะครับที่มีจิตใจศรัทธาที่อยากจะร่วมทำบุญก็สามารถโอนผ่านเลขที่บัญชีนี้ได้เลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็นำมาเพื่อเป็นแนวทางให้คุณผู้ชมและ FC ทางบ้านทุกๆท่านนะครับถ้าดูแล้วชอบก็สามารถตามได้นะครับหรือว่าสมาชิกท่านใดรับชมแล้วยังไม่ชอบก็ผ่านได้เช่นเดียวกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปีและตลอดไปครับ ขอขอบคุณมากครับ